ขอเจริญพรไปยังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ในช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำ เรื่องอานิสงส์ของการไม่ติดในกามนะ ในวันก่อนญาติโยมก็ได้ฟังเรื่องของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นส่วนมากโยม วันนี้อาตมาเลือกเอาพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า สังยุตตนิกาย สคาถวรรคเล่มหนึ่งภาคสองหน้าที่ แปดสิบห้า อยู่ใน อาระวิกาสูตรว่าด้วยมารบกวนภิกษุณี อันนี้ภิกษุณี ก็ไม่ติดในกามเหมือนกันโยมนะ ประพฤติเบาอิสระจากกามนะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ ลองติดตามรับฟัง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นเวลาเช้าอาระวิกาภิกษุณีนุ่งห่มแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงสาวัตถี เที่ยวบิณฑบาตไปในกรุงสาวัตถีแล้วเวลาปัจฉาภัต กลับจากบิณฑบาตมีความต้องการด้วยวิเวกจึงเข้าไปในป่าอันธวัน ลำดับนั้นมารผู้มีบาปใคร่จะให้อาระวิกาภิกษุณีบังเกิดความกลัวความหวาดเสียวขนพองสยองเกล้า และใคร่จะให้เคลื่อนจากวิเวก จึงเข้าไปหาอาระวิกาภิกษุณีถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวกะ อาระวิกาภิกษุณีด้วยคาถาว่า ในโลกไม่มีทางออกไปจากทุกข์ได้ ท่านจักทำอะไรด้วยวิเวก จงเสวยความยินดีในกามเถิดอย่าได้มีความเดือดร้อนในภายหลังเลย มารผู้มีบาปนี้ก็คอยที่จะรังควานพระ ภิกษุภิกษุณีอยู่เรื่อยโยมนะตอนนี้ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่นะ แต่ช่วงหลังๆนี้ ได้ซาบซึ้งในพระคุณของพระพุทธเจ้าโยมตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านะ มารเนี่ยแต่ว่ามารก็มีหลายตนโยม แต่มารในที่นี้ที่ว่าตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยหมายถึง ท้าววสวัตดีมารนะโยมเป็นมาร หัวหน้าของมารเลยว่างั้นเถอะ แต่มารในที่นี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นมารตนไหนนะโยมนะเพราะว่ามารมีเยอะเหลือเกินเทวดาที่เป็นมารเนี่ย เนี่ยมารตนนี้ก็ได้มา รังควานภิกษุณีมาเชิญชวนให้ ภิกษุณีเนี่ยไปบริโภคกาม ดีกว่านะไม่ต้อง มาประพฤติพรหมจรรย์หรอกถึงแม้ว่าจะพฤติพรหมจรรย์ไปอย่างไรก็ไม่มีทางที่จะออกไปจากทุกข์ได้หรอกเนี่ย อย่าได้เสียใจเลยว่าตัวเองแก่แล้วไม่ได้บริโภคกามเลยอะไรอย่างเนี้ย ก็มาพรรณนาคุณของกามให้ ภิกษุณีได้ฟังนะ ลำดับนั้นอารวิกาภิกษุณีได้มีความดำริว่า นี่ใครหนอกล่าวคาถาจะเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์ ทันใดนั้นอารวิกาภิกษุณีได้มีความดำริว่านี่คือมารผู้มีบาป ใครจะให้เราบังเกิดความกลัวความหวาดเสียวขนพองสยองเกล้า และใครจะให้เคลื่อนจากวิเวก จึงกล่าวว่า ครั้นอารวิกาภิกษุณี ทราบว่านี่คือมารผู้มีบาปแล้วจึงได้กล่าวกับมารผู้มีบาปด้วยคาถาว่า ในโลกนี้มีทางออกไปจากทุกข์ได้ เรารู้ชัดดีแล้วด้วยปัญญา ดูก่อนมารผู้มีบาป ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ของผู้ประมาท ท่านไม่รู้จักทางนั้นกามทั้งหลายเปรียบด้วยหอกและเหลา กองกามทั้งหลายนั้นประหนึ่งว่าฝีร้ายเราไม่ยินดี ถึงความยินดีในกามที่ท่านกล่าวถึงนั้น ลำดับนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าอารวิกาภิกษุณีรู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง แน่โชคดีมากที่ภิกษุณี นางนี้ท่านได้เห็นธรรมะแล้วโยมนะ ถ้าไม่เห็นธรรมะนี่บางทีก็อาจจะกลัวเพราะว่า บางทีได้ยินเสียงลึกลับอยู่ในป่าลึกอย่างนี้นะถ้าคนไม่มีสมาธิ ยังไม่มีคุณธรรมก็อาจจะคิดว่าเป็นผีหลอกอะไรอย่างนี้โยมอาจจะวิ่งหนีออกมาจากป่า เป็นเหตุให้สติวิปลาสได้จิตวิปลาสได้ แต่ว่านางคงจะบรรลุธรรมะ ขั้นใดขั้นหนึ่งแล้ว จึงไม่กลัวนะไม่กลัวเสียงนั้น ก็ยังได้ พูดธรรมะให้มารได้ฟังด้วยว่า กามทั้งหลายมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะที่ท่านมาพรรณนาให้เราไปบริโภคกามเนี่ย ท่านนะเป็นผู้ประมาทมากกว่า นะกามมันเปรียบเสมือนกับฝีร้ายเราไม่ได้ยินดีอะไรหรอก เชิญท่านไปยินดีในกามของท่านคนเดียวเถอะอะไรอย่างนี้นะ ทีนี้มารรู้ว่าภิกษุณีรู้จักเราแล้วก็เสียใจ ว่าหลอกภิกษุณีไม่ได้ก็ได้อันตรธานไปณที่นั่นเอง ก็จบโยมในสูตรสูตรนี้เป็นสูตรสั้นๆว่าด้วยบุคคลประพฤติเบาอิสระไม่ติดในกาม จะได้รับอานิสงส์คือความสงบ จิตอย่างไรญาติโยมก็ฟังดูแล้วก็พิจารณาดูนะโยม ว่ามี บุคคลตัวอย่างคืออริยสาวกอริยสาวิกาทั้งหลายที่ท่านประพฤติ ตัวเป็นตัวอย่างให้กับพวกเราซึ่งเป็นพุทธบริษัทกำลังเดิน ตามรอยของท่านเหล่านั้น เราควรจะ แบ่ง หรือว่าตัดภาระ เรื่องของกามออกจาก ชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรเนี่ย ก็พิจารณาดูเอาเองก็แล้วกัน ทีนี้ มาดูอีกสูตรหนึ่งนะในเล่มเดียวกันนี่แหละ โคตมีสูตร ว่าด้วยมารรบกวนกิสาโคตมีภิกษุ สาวัตถีนิทานก็คือเรื่องเกิดขึ้นในเมืองสาวัตถี ครั้งนั้นเวลาเช้ากิสาโคตมีภิกษุณีนุ่งห่มแล้ว ถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาต ในกรุงสาวัตถีเที่ยวบิณฑบาตในกรุงสาวัตถีแล้ว เวลาปัจฉาภัตกลับจากบิณฑบาตแล้วเข้าไปยังป่าอันธวันเพื่อพักผ่อนกลางวัน ครั้นถึงป่าอันธวันแล้วจึงนั่งพัก กลางวันที่โคนไม้ต้นหนึ่ง ก็คล้ายๆกับภิกษุณีรูปที่ผ่านมานี่แหละโยมในป่าเดียวกันเลยนะ ลำดับนั้นมารผู้มีบาป ใครจะให้กิสาโคตมีภิกษุณีบังเกิดความกลัวความหวาดเสียวขนพองสยองเกล้าและใครจะให้เคลื่อนจากสมาธิ จึงเข้าไปหากิสาโคตมีภิกษุณีถึงที่นั่งพัก ครั้นแล้วได้กล่าวกะ กิสา โคตมีภิกษุณีด้วยคาถาว่า ท่านเสียลูกไป หรือมานั่งอยู่คนเดียว มีหน้าเหมือนคนร้องไห้มาอยู่กลางป่าคนเดียวกำลังแสวงหาบุรุษหรือหนอ มาเปรียบเปรยโยมนะที่จริง ภิกษุณีกิสาโคตมีนี้ ก็เป็น เรียกว่าเป็นสะใภ้ของเศรษฐีตระกูลหนึ่งนะ คลอดบุตรชายคนแรกเนี่ยบุตรชายของนางก็ตาย ด้วยความรักลูกชายซึ่งเป็นทารกตัวเล็กๆโยมอายุอาจจะหนึ่งปีสองปีนี่แหละ ก็ไม่ยอม เอาลูกไปเผาไม่ยอมเอาลูกไปฝังนะด้วยความรัก ไม่รู้ว่าลูกตัวเองตายโยมกอดศพคร่ำครวญร้องไห้ น้ำตานองหน้า ไปหายา จากบ้านของคนอื่นเรือนของคนอื่นว่าบ้านไหนใครมียา รักษา ลูกของเราให้หายจากโรคนี้บ้างโยม จนผ่านไปหลายวันศพ ของลูก จวนจะเน่าเหม็นอยู่แล้วนะก็ยังไม่ยอมไปทิ้งโยม ทีนี้ก็มีบุรุษ บัณฑิตคนหนึ่งเนี่ย คิดว่าบุคคลที่จะช่วย นางกิสา โคตมีให้หายโศกเศร้าได้ไม่มีใครหรอกนอกจากพระพุทธเจ้า ก็แนะนำให้ไปหาพระพุทธเจ้าโยม พอไปหาพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็ได้ทรงตรัสบอกว่า เธอไปหายา ที่จะรักษาลูกของเธอนะคือเมล็ดพันธุ์ผักกาดนะก็ไปทูลถามยานี่แหละพุทธเจ้าก็ตรัสให้ไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาด แต่มีข้อแม้ว่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดนี้จะต้องได้จากบ้านของคนที่ ไม่เคยมีคนตายในบ้านนั้นเลยนะเป็นอุบายที่พระองค์จะทรงสอนธรรมะให้กับ นางกิสาโคตมีโยม นางก็ดีใจมากโยมรีบไปหายาคือเมล็ดพันธุ์ผักกาด แต่พอเขาเอามาให้ก็ถามว่าบ้านนี้มีใครตายหรือยัง แต่ละคนแต่ละคนก็บอกว่าเธอพูดอะไร ไม่มีบ้านไหนหรอกที่ไม่เคยมีใครตายอ่ะนะ ไม่ลูกตายก็แม่ตายแม่แม่ตายก็พ่อตายปู่ย่าตายายเคยตายมาทั้งนั้นแหละ นางเข้าไปในบ้านหลาย สิบบ้านนะโยมนะ ก็ล้วนแต่พบคนตายทั้งนั้นก็เลยได้ธรรมะว่าเอคิดว่าตายเฉพาะลูกเราคนอื่นๆเขาก็ตายทั้งนั้นแหละ ก็เลยจิตใจพอหายเศร้าโศกว่างกลับมาทูลพระพุทธเจ้าว่าหายาไม่ได้เลย เมื่อ พระองค์ทรงเห็นว่าพระนาง นางไม่ไม่เศร้าโศกแล้วนะก็ได้ตรัสว่าเนี่ย เธอรู้ไหมป่าช้าตรงเนี้ย ฝังลูกของเธอเนี่ย คนเนี้ย แปดหมื่นสี่พัน คนมาแล้วนะ นะเธอร้องไห้เพราะลูกคนเนี้ย แปดหมื่นสี่พัน คนมาแล้ว เธอไม่ควรจะร้องไห้อะไรอีก เพราะว่าน้ำตาของเธอที่ร้องไห้เนี่ย คนเดียวก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทร อีกอย่างนี้ตัดในเชิงนี้นะโยมนะ นางก็เลยเข้าใจโยมถึงความ ไม่เที่ยงของสังขารทั้งหลายก็ได้ทูล ทูลขอบวชก็ได้บวชเป็นภิกษุณีนี่แหละโยมเนี่ยพอบวชเป็นภิกษุณีแล้ว ก็ประพฤติพรหมจรรย์ เรียกว่าประพฤติ วิเวกนะโยมคืออย่างที่โยมได้ฟังมาเนี่ยนะ ที่ว่าเมื่อบิณฑบาตฉันบิณฑบาตแล้วก็จะเข้าไป พักกลางวันนะป่าอันธวันเนี่ย ทีนี้มาร ผู้มีบาปก็คอยจ้องที่จะรบกวนภิกษุณีอยู่แล้วก็เข้ามา พูดเปรียบเปยว่าท่านเสียลูกไปหรือมานั่งอยู่คนเดียวมีหน้าเหมือนคนร้องไห้มาอยู่กลางป่าคนเดียว กำลังแสวงหาบุรุษหรือหนอเนี่ยโยม ลำดับนั้น กิสาโคตมีภิกษุณีได้มีความดำริว่านี่ใครหนอกล่าวคาถาจะเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์ ทันใดนั้นกิสาโคตมีภิกษุณีได้มีความดำริว่านี่คือมารผู้มีบาปใครจะให้เราบังเกิดความกลัว ความหวาดเสียวขนพองสยองเกล้าและใครจะให้เคลื่อนจากสมาธิจึงกล่าวคาถาว่า จึงได้กล่าวคาถาว่าเราเสียบุตรไปแล้วเหมือนความตายของบุตร ถึงที่สุดแล้วบุรุษทั้งหลายก็มีความตาย ของบุตรนี้เป็นที่สุดเหมือนกันเราไม่เศร้าโศกไม่ร้องไห้ ไม่กลัวความตายนั้นดอก ผู้มีอายุความเพลิดเพลินในส่วนทั้งปวงเรากำจัดแล้วกองมืดเราทำลายแล้วเราชนะเสนาแห่งมัจจุแล้ว ไม่มีอาสวะอยู่ โยมเป็นคาถาของพระอรหันต์เลยนะนี่แสดงว่านางคงจะบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนะ ลำดับนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่ากิสาโคตมีภิกษุณีรู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง จบโยมนะกิสาโคตมีสูตรนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องย่อๆฟังอีกสูตรหนึ่งโยมวชิยาสูตร ว่าด้วยมารรบกวนวิชยาภิกษุณี สาวัตถีนิทานเหมือนกันโยมเรื่องเกิดขึ้น ในกรุงสาวัตถีนะ ครั้งนั้นเวลาเช้าวชิยาภิกษุณีนุ่งห่มแล้วถือบาตรและจีวรคล้ายๆกันโยม คือบิณฑบาตกลับจากบิณฑบาตแล้ว เนี่ย ก็จะเข้าไปพักกลางวันในป่าอันธวันนะ จึงไปนั่งณโคนไม้ต้นหนึ่ง ลำดับนั้นมารผู้มีบาปใคร่จะให้วิชยาภิกษุณี บังเกิดความกลัวความหวาดเสียวขนพองสยองเกล้าและใคร่จะให้เคลื่อนจากสมาธิ จึงเข้าไปหาวชิยาภิกษุณีถึงที่นั่งพัก ครั้นแล้วได้กล่าวกับวิชยาภิกษุณีด้วยคาถาว่า เธอยังเป็นสาว มีรูปงาม และฉันก็ยังเป็นหนุ่มแน่นมาเถิดนางเรามาอภิรมย์กันด้วยดนตรีมีองค์ห้า โยมนึกว่าปลอมเป็น บุรุษหนุ่มเลยแหละมาชวนให้ร่วมภิรมย์กันนะ ถ้าไม่มีธรรมะจริงถ้าอยู่ในที่ลับไม่แน่นะโยมอาจจะเสียตัวให้กับบุรุษปลอมนี้ก็ได้นะ ลำดับนั้นวชิยาภิกษุณี ได้มีความดำริว่านี่ใครหนอกล่าวคาถาจะเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์ ทันใดนั้นวชิยาภิกษุณีได้มีความดำริว่านี่คือมารผู้มีบาปใครจะให้เราบังเกิดความกลัว ความหวาดเสียวขนพองสยองเกล้าและใครจะให้เคลื่อนจากสมาธิจึงได้กล่าวคาถาว่า ดูก่อนมารรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อันน่ารื่นรมใจ เราขอมอบให้ท่านผู้เดียวเพราะเราไม่ต้องการมัน เราอึดอัดระอาด้วยกายเน่าอันจะแตกทำลายเปื่อยพังไปนี้ กามตัณหาเราถอนได้แล้ว ความมืดในรูปภพ ที่สัตว์ทั้งหลายเข้าถึง ในอรูปภพ ที่สัตว์ทั้งหลาย เป็นภาคี และในสมาบัติอันสงบทั้งปวงเรากำจัดได้แล้วโอ้โหเรียกว่า กามตัณหาก็ดีภวตัณหาก็ดีวิภวตัณหาก็ดีเนี่ย นาง เรียกว่าละได้หมดเลยโยมละตัณหา ในเรื่องเหล่านี้ได้ทั้งหมดนะ ลำดับนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าวิชยาภิกษุณี รู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปณที่นั้นเอง อืมโยมเนาะ ตกลงว่า ภิกษุณีก็ไม่ติดในกามโยมโยนเอารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะให้กับมารทั้งหมดเลยนะใครอยากได้ก็เอาไปเลยนะพวกเราสละได้ไหมโยมนะ บางทีเราอาจจะไม่ต้องสละให้คนอื่นนะโยมแต่ว่าสละโดยการ หาให้ให้น้อยลงโยมเพราะว่าถ้าเราหามากมันก็ทุกข์มากใช่ไหม ท่านจึงบอกว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ใครอยากมากก็ต้องทำงานมากแทนที่จะได้นอนหลับพักผ่อน ก็ทำแต่งานทำแต่โอโยมนะแต่อันนี้ ไม่ใช่หมายความว่า ให้เราเลิกทำงานก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะโยมนะ ถ้าเราพอมีกำลังที่หาได้ไม่ถึงกับเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเกินไปแล้วก็ทำไปแต่ถ้ามัน คิดว่าโอ้เหลือบากกว่าแรงแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีเวลาให้กับลูกไม่มีเวลาให้กับครอบครัวเลยเนี่ย เราก็ควรละเอาควรตัดบ้างโยมนะถ้ามันไม่ถึงกับ ล่มจมหรือว่ายากจน ข้นแค้น เสียหายเนี่ยเราก็ควรละบ้างโยมนะถ้ามีโยม บางคนนะที่อาตมาเคยรู้จักก็มีกิจการงานที่ดีพอสมควรโยม นะ ปกติก็มาฟังธรรมะที่วัดอยู่เสมอๆพอตอนหลังๆนี้เริ่มรู้จักละรู้จักปล่อยวางคือหยุดวันพระมาถือศีลอุโบสถกัน ถึงแม้ว่าวันนั้นจะมีรายได้ พอสมควรแต่ว่าก็เลือกเอาโยมระหว่างการมารักษาศีลอุโบสถได้ฟังธรรมะ ได้ เดินโยกมนั่งสมาธิพิจารณาธรรมะเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าปัญญาเกิดนะ ปกติไม่ค่อยได้มารักษาอุโบสถศีลนะคือทำแต่งานแต่ก็ทำบุญให้ทานรักษาศีลได้อยู่ในเพศฆราวาส แล้วก็มาฟังธรรมะแต่ว่าโอกาสที่จะสละ การงานเหล่านั้นมาอยู่วัด ในวันพระวันหนึ่งนี้ไม่ค่อยมี ตอนหลังโยมคนนั้นเขาก็ สละสามารถสละได้โยมเพราะว่า ถึงแม้ว่าจะกิจจากการงานใหญ่โตถ้าเราสละมาแค่วันหนึ่ง วันพระหนึ่งมันก็ไม่ถึงกับทำให้ล่มจม ไม่ถึงกับทำให้ขาดทุนเพียงแค่ว่า มอบหมายหน้าที่ให้กับ พวกคนงานหรือว่าบริวารรับผิดชอบไปตัวเองก็มาอยู่วัด อันนี้เรียกว่ารู้จักโยมรู้จักสละ กามคุณห้าเหล่านั้นออกไปจาก การดำเนินชีวิต เพื่อให้ตัวเองมีเวลาให้กับธรรมะมากขึ้นนะโยมเอา เป็นตัวอย่างได้นะโยมนะ ที่อาตมาบอกว่า ถ้าเรา มีตัณหาอยากมากเนี่ยเราก็ปล่อยวางไม่ได้หาเวลามารักษาอุโบสถ หาเวลามาฟังธรรมะปฏิบัติธรรมะไม่ได้เลยเพราะเราคิดเสียดายโยม คิดเสียดายรายได้นะ อันนี้ถ้าเราไม่คิดเสียดายเราตัณหาเราลดละลง เราก็มาสั่งสมบารมีธรรมเอาเนี่ยเป็นประโยชน์มากโยม อันนี้มาดูอีกสูตรหนึ่งนะโยม อุปจาราสูตรว่าด้วยมารรบกวนอุปจาราภิกษุณีเรื่องราวก็คล้ายๆกันนะโยม ภิกษุณีก็เข้าไปนั่งพักที่โคนต้นไม้ในเวลากลางวันลำดับนั้นมารผู้มีบาปใคร่จะให้อุปจาราภิกษุณี บังเกิดความกลัวความหวาดเสียวขนพองสยองเกล้าและใคร่จะให้เคลื่อนจากสมาธิจึงเข้าไปหาอุปจาราภิกษุณีถึงที่นั่งพัก ครั้นแล้วได้กล่าวกับอุปจาราภิกษุณีว่าดูก่อนภิกษุณีอย่างไรหนอท่านจึง อย่างไรหนอท่านจึงอยากจะเกิดอ้าว อุปจาราภิกษุณีตอบว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุเราไม่อยากเกิดในที่ไหนๆเลย มารผู้มีบาปกล่าวว่าท่านจงตั้งจิตไว้ในพวกเทพชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานรดีและชั้นวสวัตดีเถิด ท่านจักได้เสวยความยินดีมาเชิญชวนให้ไปเกิดในสวรรค์โยมเพราะว่าในสวรรค์นั้นมีกามคุณอันเป็นทิพย์มากมายเลยนะ การไปเกิดก็คือเป็นทุกข์อย่างหนึ่งเหมือนกันโยมชาติปิทุกขาเนี่ยแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ อุปจาราภิกษุณีกล่าวว่าพวกเทพชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานรดีและชั้นวสวัตดี ยังผูกพันอยู่ด้วยเครื่องผูกคือกาม จำต้องกลับมาสู่อำนาจมารอีกโลกทั้งหมด เร่าร้อน โลกทั้งหมด คุเป็นควัน โลกทั้งหมดลุกโพลงโลกทั้งหมดสั่นสะเทือน ใจของเรายินดีแน่วแน่ในพระนิพพานอันไม่สั่นสะเทือนอันไม่หวั่นไหว ที่ปุถุชนเสพไม่ได้ มิใช่คติของมารอือหือโยมอันนี้ เรียกว่า ไม่ว่าจะเกิดณที่ดีๆซึ่งปุถุชน ดำริปรารถนากันยิ่งนักคือการไปเกิดในสวรรค์นะนะแต่ว่าบุคคลที่มองเห็นโทษแล้วเนี่ย โยมแม้สวรรค์นั้นก็คือเครื่องผูกอย่างหนึ่งนั่นเองเป็นเครื่องผูกให้ ติดอยู่กับโลกติดอยู่กับวัฏสงสารเนี่ย โดยเฉพาะกามคุณเป็นทิพย์ที่พวกเราบางทีปรารถนากันมากนะ ถ้าไปเกิดในที่นั้นบางทีก็อาจจะลุ่มหลง มัวเมาจนเรียกว่าถอนตัวไม่ขึ้นได้โยม แต่ว่าจิตใจของภิกษุณีรูปนี้ ท่านไม่ยินดี ไม่ยินดีในการเกิด ยินดีต่อพระนิพพานอันไม่สั่นสะเทือนไม่หวั่นไหวนะ ปุถุชนเสพไม่ได้จริงๆโยม ถ้าเราปรารถนาจะเสพพระนิพพานก็ต้องประพฤติปฏิบัติ ในหลัก ของอริยมรรคมีองค์แปดนี่คือศีลสมาธิปัญญาเป็นต้นนะ อันนี้อาตมาก็ขอกล่าวย่อๆไว้ก่อน ลำดับนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าอุปจาราภิกษุณีรู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปณที่นั้นเอง จบโยมอุปจาราสูตร ข้อความ ที่อาตมาได้นำมา อ่านบรรยายให้ญาติโยมฟังในวันนี้ ก็เป็นเรื่องของ การ ไม่ติดในกามโยมเจตนานะคือเนคขมานิสังสกถาคถาว่าด้วย อานิสงส์ของการไม่ติดในกามนั้นได้รับอานิสงส์อย่างไรญาติโยมฟังดูแล้วก็ นำมาพิจารณานะโยมนะ เอาละวันนี้เวลาก็ได้หมดลงอีกแล้วโยมนะ อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร